สวัสดีค่ะ แม่สวยนะคะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ วันนี้เช้าวันพุธเนาะเช้าวันพุธค่ะ
ค่ะเช้าวันพุธ
วันนี้พี่สวยคุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยก็ ได้รับสิ่งดีๆเนาะจากน้องขวัญเวียงเนาะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
น้องขวัญเวียงนี่เป็น คนสร้างหมู่บ้านเนาะ
ค่ะทำบ้านขาย
สร้างหมู่บ้านสร้างบ้านขาย
ค่ะ
เป็นคนที่มีจิตใจดีงามไปทำบุญกับคุณแม่ประจำน้องขวัญเวียงนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นหมู่บ้านขวัญเวียงวิลเลจใช่ไหมคะ
ค่ะหมู่บ้านขวัญเวิลเลจค่ะ
ขวัญเวียง วิลเลจใครต้องการบ้านมีลูกมีหลานนะคะต้องการบ้านที่สกลนครก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่เลยทั้งถูกทั้งสวยเลยนะคะ
ค่ะบ้านสวยคุณภาพค่ะ
ค่ะเป็นลูกสาวคุณ
ค่ะ
แม่สวยอีกคนหนึ่งพาคุณแม่ไปดอนสวรรค์บ่อยๆนี่เลยค่ะขวัญเวียง
ค่ะ ค่ะ
เมื่อกี้ขวัญเวียงได้เล่าเรื่องประวัติของสกลนครนะคะ
ค่ะเท้าผาแดงนางไอ่
ก็เลยอยากให้ FC ก็อยากให้ FC ของคุณแม่ได้ บางท่านก็อยากทราบเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้จะเป็นประวัติขออนุญาตนะคะ
ประวัติ
ขออนุญาตท่าน อันนี้คือผาแดงนางไอ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะนางไอ่คำค่ะ
นางไอ่คำก็
ค่ะเป็น
เ
ธิดาของกษัตริย์ผู้เลอโฉม
ป็นธิดากษัตริย์ผู้เรยโฉม
ค่ะสวยมากๆเลย
น้องขวัญ น้องขวัญเล่าหน่อย
ค่ะอันนี้ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่สวยเล่าเลยอันนี้เป็นกระรอกเผือก
กระรอกเผือกที่
ค่ะกระรอกเผือก ค่ะ
เจ้าชาย
ค่ะ
บาดาลเนาะ
ค่ะมาค่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้เลยก็ได้ค่ะไล่ทีละองค์ทีละองค์
ดูไปเรื่อยๆเนาะ ไป ทีละองค์เนาะ
ค่ะ
อันนี้คือนางไอ่นะโอ้ขนลุกขออนุญาตนะคะ
ค่ะนางไอ่นางไอ่ คำผู้เลอโฉม
ขออนุญาตนางไอ่คำผู้เลยชม
สวยมากๆเลยนะคะนี่
คุณแม่สวยก็ไม่เคยมากราบไหว้ท่านนะคะ
ค่ะ
อยู่ในสวนลูกเนาะ
ค่ะ
อันนี้
สวยมาก
กระรอกเผือกขออนุญาตนะคะ
ค่ะ
ขอประทานที่จะได้เผยแพร่ให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า สกลนครของเรามีตำนานอะไรบ้างนะคะ ตามน้องขวัญเวียงมาเลยค่ะ
มาเลยค่ะ
ตามน้องขวัญเวียงมาเลย
เดี๋ยวเรามา อ่านตำนานนะคะตำนานสกลนครนะคะ
ตำนานสกลนคร
ตำนานของสกลนครเมืองหนองหานล่มเนาะภาษาหนองหานล่มนั่นแหละเดี๋ยวเรามาดูทีละองค์ก่อนก็ได้แล้วค่อยมาอ่านกันนะคะอันนี้คือองค์ปู่ย่าพญานาคนะคะ
องค์ปู่ย่าพญานาคศักดิ์สิทธิ์มาก
ค่ะ ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
กราบขออภัยท่านด้วยนะคะ
นี่ค่ะนี่สาธุค่ะ
สาธุกลับ
มีหลายคนมาพวงมาลัยมาบูชาค่ะใช่ค่ะสาธุ
มาบูชาท่าน ปู่พญานาคเนาะ
ปู่พญานาคนะคะแล้วก็
ปู่พญานาค
อันนี้เป็นเจ้าชายนะคะ
อันนี้เป็นปู่พญานาคค่ะ
เจ้า ค่ะ
ปู่พญานาคเนาะ
ค่ะปู่พญานาคค่ะ
ค่ะปู่พญานาคปู่พญานาค
ค่ะศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะคะ
ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยอยู่ริมหนองหานนะคะ
หลายคนมาไหว้แล้วก็ได้โชคได้ลาภ
หลายคนมาไหว้สาธุขอให้ครอบครัวของข้าพเจ้าแคล้วคลาดอันตรายทั้งหลายทั้งปวง
ค่ะ
มีแต่คนรักมีแต่ความสุขนะคะ
ค่ะ
ขอให้ปู่พญานาคจงช่วยคุ้มครองปกปักรักษาเนาะ
ค่ะสา
เป็นเกราะกำบัง
ค่ะ
เพศภัยต่างๆที่จะเข้ามา
ใช่ ค่ะ
กล้ำกายขอให้ท่านช่วยเป็นเกราะกำบังปกปักรักษานะคะ
ปกปักรักษาค่ะ ใช่ค่ะ
ทุกๆคนที่ดูคลิปนี้เนาะ
ค่ะค่ะ
ทุกคนที่ดูคลิปนี้ขอให้ พรจากปู่พญานาคในคุ้มครองปกปักรักษาค่ะนี่คือ
อันนี้คือเท้าผาแดง
เท้าผาแดงใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะเท้าผาแดง
เท้าผาแดง
ที่รักกับนางไอ่คำ
ที่รักกับนางไอ่คำนะคะเท้าผาแดงนะคะ
เจ้าชาย
เจ้าชายนะคะเป็นเจ้าชาย แล้วก็
ค่ะแล้วอันนี้เป็นชาวบ้านเป็น อันนี้เป็นชาวบ้านธรรมดาทั่วไปที่หนีภัยออกไปจากที่ เมืองหนองหานนะคะก็จะมีที่ว่ากินเนื้อกระรอกแล้วเดี๋ยวเรามาดูอ่านประวัติกันดีกว่านะคะแต่ว่าให้ดูแต่ละองค์ก่อน
เนื้อกระรอกเนาะ นั่นก็คือทรายใช่ไหมคะ
ค่ะเนื้อทรายที่เขากินกันทั้งเมือง
กินกันทั้งเมือง
ค่ะแล้วเกิ
ที่ทำให้เกิดอาเมน
ดอาเพศพญานาคท่านก็ มาขึ้นมาจากบาดาลเยอะเลยค่ะก็เลย
เขาก็ทำให้เมืองร่ม
ใช่ค่ะถ้ากินเนื้อทรายตัวนี้ก็ทำให้หนองหานล่มก็คือเป็นผืนน้ำทั้งหมดเลย
คนคุณแม่กำลัง
เหลือแต่ที่เดียวก็คือดอนสวรรค์
ดอนสวรรค์เพราะว่า
เป็นที่ของแม่เมืองแม่ไม้ที่เขาแบบไม่แบ่งเนื้อให้กินไง
เป็นเมืองแม่ห้าง ถ้า ต้องกราบขออภัยท่านเนาะที่ลงคลิปเนาะ
ค่ะก็เลยรอด ค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะค่ะท่านเรา
เรามาอ่านประวัติกัน
ค่ะสาธุ
มาอ่านประวัติกันนะคะ
เรามาอ่านประวัติกันนะคะ
ดูนี่เลยนะคะประวัตินี้เลย ตำนานหนองหานเมืองสกลนครนะคะ
ตำนานหนองหานเมืองสกลนคร
ค่ะ
พระนางไอเย็นอยู่มุมนู้นนะคะ
ค่ะเนี่ยค่ะ ตำนานหนองหานนะคะเมืองสกลนคร
ตำนานเนาะ
เมื่อประมาณ900ปีที่ผ่านมานะคะ900ปีแล้วนะคะ
900 ปีที่ผ่านมา
ค่ะมีเมืองหนึ่งชื่อว่านครเอกชทีตา นครเอกชทีตานะคะมีพญาขอมเป็นกษัตริย์นะคะมีธิดาโฉมงามชื่อนางไอ่คำที่เราดูเมื่อกี้นะคะมีความงามเลื่องลือไปถึงเมืองอีกเมืองหนึ่งชื่อว่าเมืองผาโพง เมืองผาโพงนี่มีเจ้าชายนามว่าท้าวผาแดง
ที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้เนาะ
ใช่ค่ะท้าวผาแดงนะคะนางท้าวผาแดงได้ยินกิตติศัพท์ความงามของนางไอ่คำจึงขี่ม้าแสนรู้ชื่อว่าบักสามนะคะ ลักลอบไปพบกับนางไอ่คำและทั้งสองก็รักกันนะคะความงามของนางไอ่คำเลื่องลือไปถึงท้าวพังคีท้าวพังคีเนี่ยเป็นเจ้าชายเมืองพญานาคนะคะอยู่ที่ใต้บาดาลนะคะ ก็ท้าวพังคีจึงแปลงร่างเป็นกระรอกเผือกที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะใช่ค่ะกระรอกเผือกซึ่งมีกระดิ่งทองผูกคอ
ที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้นี่เนาะ
มาปรากฏให้นางไอ่คำเห็นเนี่ยเมื่อกี้นะคะนางไอ่คำเห็นก็นึกเอ็นดูอยากได้กระรอกเผือกมาเลี้ยงจึงสั่งให้นายพรานตามจับแต่ก็จับไม่ได้นายพรานไล่ตามไปจนถึงโพสามต้นท้าวพังคีที่เป็นพญานาคนี่ก็จึงกลายร่างจากกระรอกเผือกเนี่ยนะคะที่แปลงเป็นกระรอกเผือกเป็นฟานใหญ่ก็คือตรงนั้นฟานใหญ่วงเล็บเขียนว่าก็คือเป็นเนื้อทรายเขาเรียกเนื้อทรายนะคะฟานใหญ่ที่เราเห็นนะคะเนื้อทราย
ฟันใหญ่คือเนื้อทรายตัวใหญ่ๆเนาะ
ค่ะนายพรานเห็นดังนั้นนะคะก็จึงยิงด้วยธนูนะคะทำให้ เนื้อทรายน่ะตายนะคะ ก่อนสิ้นใจท้าวพังคีก็อธิษฐานขอให้เนื้อฟานที่ตนเองกลายร่างเป็นจากพญานาคเป็นเนื้อฟานเนี่ยกลายร่าง มีน้ำหนัก 8,000 เกวียนคนแบบใหญ่มากนะคะ หากผู้ใดได้กินเนื้อนี้ก็ขอให้ตายและล่มจม จากนั้นร่างของฟานก็ใหญ่ขึ้นเนี่ยเนื้อฟานใหญ่ขึ้นจนคนแตกตื่นมาดูและแล่เนื้อแจกจ่ายกันด้วยคิดว่าเป็นเนื้อทิพย์มาไปแบ่งกันกินนะคะยกเว้นแม่ไม้ที่ชาวเมืองรังเกียจไม่แบ่งเนื้อให้ เมื่อพญานาคแห่งเมืองบาดาลทราบข่าวท้าวพังคี ซึ่งเป็นบุตรของท่านเนี่ยนะคะท้าวพังคีบุตรเนี่ยถูกฆ่าและแล่เนื้อไปกินกันทั้งเมือง ก็โกรธแค้นยิ่งนัก ดึกสงัดคืนนั้น เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น ท้องฟ้าอื้ออึงพายุกระหน่ำแผ่นดินเริ่มทรุดยุบตัวท่ามกลางผู้คนที่วิ่งหนีตายเนี่ยเหมือนชาวบ้านนะเขาวิ่งหนีตาย
ที่เราถ่ายรูปไว้
ใช่ค่ะวิ่งหนีตายหอบลูกจูงหลานหนีตายนะคะเหล่าพญานาคก็ผุดขึ้นมานับหมื่นนับแสนตัวถล่มนครเอกชทีตา จมลงใต้บาดาลทันที ส่วนท้าวผาแดงควบม้าไปรับนางไอ่คำรีบหนีออกจากเมืองแต่ก็ไม่พ้น ในที่สุดแผ่นดินถล่มกลืนท้าวผาแดงและนางไอ่คำพร้อมกับม้าบักสามจมหายไปใต้พื้นดิน รุ่งเช้าภาพของนครเอกชทีตาที่เคยรุ่งเรือง ก็กลับกลายเป็นผืนน้ำกว้างยาวสุดตาเหลือไว้แต่เพียงแม่ไม้บนเกาะ 3-4 แห่งในผืนน้ำอันกว้างนี้ ซึ่งต่อมากลายเป็นหนองหานในปัจจุบันนะคะนี่คือประวัติ
อันนี้คือตำนานนะคะ
ตำนานค่ะตำนาน
วันนี้คุณแม่ได้ลงคลิปต้องกราบขออนุญาตเนาะ
ค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ณที่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
ขอลงคลิปนะ ถ้าสิ่งไหนไม่ถูกไม่ควร หวังว่าท่านเมตตาคงไม่ถือสาลูกหลานเนาะเพื่อเราอยากกล่าวนามค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ ค่ะ
แม่สวยไทยนิยมครามสวยก็อยากให้ FC ที่ไม่ได้มาเยือนสกลนครนะคะ ได้ทราบข้อมูลเผื่อท่านผ่านไปผ่านมาสกลนครเนาะ
ค่ะ
อย่าได้แวะมาตรงนี้ก็คืออยู่ที่สวนลูกคุณแม่ก็ผ่านแต่ไม่เคยได้เข้ามากราบไหว้ท่านเลย
แวะมาไหว้
วันนี้ต้องกราบขอบคุณน้องขวัญเวียงนะคะ
ค่ะ
ที่ให้ข้อมูลดีๆสำหรับ
ค่ะ
เราชาวโลกเนาะได้รับทราบว่าสกลนครของเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านจะกราบไหว้บูชามาขอพรจากท่าน
ค่ะ ใช่
คุณแม่สวยก็เราจะไปเกาะดอนสวรรค์เพื่อจะไปถวายผลไม้กันเนาะ
ค่ะ
แล้วเราก็จะเอาชุดจิตรลดาผ้าครามไปถวายท่านด้วยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ ต้องกราบขอบคุณ สำหรับข้อมูลดีๆจากน้องขวัญเวียงนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะ น้องขวัญเวียงค่ะ
สวัสดีค่ะยินดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ